ชีวิต สี่ ปีในการเรียนผู้ประกอบการไม่ง่ายเลยค่ะ ปีแรกที่เข้ามาเป็นช่วงที่ยากมากชอบไปดื่ม
เรา
ติดเที่ยว จนบางวันเราก็ไม่ได้ไปเรียน จนผลการเรียนแย่มากๆ แต่ก็รอดมาได้ค่ะทุกคน ต้องยกความดีความชอบให้เพื่อนเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนเราเป็นนัก support support ทุกอย่าง จนผลการเรียนกลับมาดีขึ้นมองว่าเพื่อนในมหาลัยสำคัญมากจริง
เรามอง
ๆ ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนเราคงแบบเศร้าอะก็เป็นช่วงที่ได้ปรับตัวนะคะ
แล้ว
ได้ลองทำกิจกรรมหลายอย่าง ทั้งแสดงหนังสั้นนั้นไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองอาจจะกล้าลอง
ที่ตอน
เพราะว่าไม่มั่นใจแล้วก็กลัวทำไม่ได้ด้วย แต่ก็ผ่านมันมาได้ค่ะ จากนี้นะคะ เรายังได้มีโอกาสไปถ่ายภาพให้กับเว็บไซต์ของมอด้วย และยังได้เข้าร่วมแข่งขันโครงการ Startup Micro Credential ด้วยค่ะ ปี สาม เป็นช่วงที่ส่งงานหนักมาก แล้วก็เรียนยากมากด้วยค่ะเผลอแป๊บเดียวอยู่ปี สี่ แล้วอะทุกคน มีทั้งช่วงเวลาที่สนุก ช่วงที่เครียด แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้ ถ้ามีโอกาสได้ทำอะไรสักอย่างก็ลองทำมันให้เต็มที่เลยนะคะ ถ้าวันหนึงเรามองย้อนกลับไปจะได้ไม่รู้สึกเสียดายที่เรายังไม่ได้ลองทำมัน Enjoy your life นะคะทุกคน บ๊ายบาย